วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ มีพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูปนะครับ เดินผ่านแถวบ้านผมนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระหน่อยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัช พาทัวร์นะครับ วันนี้นะครับแถวบ้านผมก็มีพระภิกษุสงฆ์นะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดินผ่านตลาดเก่าบางเลนนะครับ ดูผู้คนข้างทางครับ นั่งกันเต็มเลยนะครับ ขนาดร้อนนะครับนี่ แบบคนเยอะจริงๆครับ แล้วมีดอกไม้นะครับโรยตามพื้นนะครับ น่าจะให้พระภิกษุสงฆ์นี้ได้เดินนะครับ วางให้พระภิกษุสงฆ์น่าจะให้เดินเหยียบนะครับ เพื่อจะไม่ร้อนหรือเปล่าครับ โอ้ระยะทางยาวนะครับ ไกลเลยนะครับนี่ ก็ไม่รู้นะครับว่าเขามารอกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ผมมาก็เห็นเขานั่งเรียงกันเป็นแถวยาวแล้วนะครับ มาก็เจอแบบนี้แล้วนะครับนี่คงจะมาตั้งแต่ตอนไหนก็ยังไม่ทราบนะ แต่น่าจะมานานแล้วนะครับเนี่ย ก่อนที่พระจะเดินออกจากวัด เป็นแถวยาวนั่งเรียงกันยาวเลยครับ โอ้โหคนเยอะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย แต่ว่ามานะครับ น่าจะนี่ข้างหน้านี่น่าจะเป็นพระเลยนะครับนี่อ่านะครับนี่ไงครับพระ พระภิกษุสงฆ์นะครับ เหมือนเดินธุดงค์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ตรงนี้สวย อืมโอ้โหเนี่ย สุดปั๊บเลย เนี่ยเธอให้เห็นคนสาธุด้วย ไม่มีชั้นโอ้โห เออโอเคเพราะว่ามาไหว้พระอยู่ โอเค ซูมยังไง อืม แล้วสิ่งนี้คือขึ้นทุกคนเลย มองไม่แก้ว ให้ให้สุดคันให้สุดไปเลยก็ได้ ก็มียูทูบเบอร์มาด้วยกล้องยาว เป็นไงอันเนี้ยเดี๋ยวซูมไม่เห็นพระเลยเห็นไหม ลงนะเดี๋ยว ไม่เห็นแก้ เดี๋ยวแม่ถ่ายเดี๋ยวแม่ถ่ายเดี๋ยวแม่ถ่าย คนไม่เห็นคนนั่งไหว้ด้วย
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ยังไม่หมดเลย